โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตะสมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น <c oughs> นาโอกาสนี้เป็นต้นไปเป็นโอกาสฟังธรรมและให้เป็นโอกาสปฏิบัติธรรมะไปในตัวด้วย ได้แก่การนั่งสมาธิภาวนาอันการนั่งสมาธิภาวนานี้ให้พากันตั้งใจนั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธินั่งสมาธิให้นั่งขัดสมาธิเพศ ทำว่านั่งขัดสมาธิเพชรนั้นให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงกลองหลับตา นึกภาวนาพุโทโธพุธโทโธรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในอารมณ์เรื่องราวอดีตอนาคตให้ปล่อยวางออกจากจิตใจของตนให้หมดสิน้นให้รวมจิตใจ <c oughs> เข้ามาในหลักปัจจุบันคือว่าในเวลานี้เดี๋ยวนี้ พาอารมณ์สัญญาใดๆซึ่งเป็นอดีตอนาคตผ่านมาก็ให้ปล่อยวางออกจากจิตใจของตนให้หมดสิ้นให้เหลือแต่คำว่าพุทโธกับลมหายใจเข้าและออกพุทโธนี้ท่านให้นึกทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกจึงจัดว่าเป็นผู้ไม่ประมาท จิตใจจะได้มาจดจอ่ออยู่ในคำว่าพุโทโธและจดจอ่ออยู่ที่ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าไปออกมานี่แหละเป็นอุบายภาวนาอันสำคัญยิ่งตอนเมื่อพระพุทธเจ้าของเรายังไม่ได้ตรัสลูนั้นพระองค์ยังไม่ได้มากำหนดลมหายใจ เมื่อพระองค์มานั่งขัดสมาธิเพื่ใต้ต้นไม้โพแล้วพระองค์เอาลมหายใจเป็นอุบายภาวนาลมหายใจเข้าไปพระองค์ก็ตามรู้ว่านี่ลมหายใจเข้าไปเมื่อลมหายใจออกมาพระองค์ก็ตามรู้ว่านี่เป็นลมหายใจออก พระองค์ตามรู้อยู่ทุกลมหายใจเข้าและออกจิตใจของพระพุทธเจ้าเราก็สงบระงับเป็นคณิกะสมาธิคือสมาธิอย่างต่ำพระองค์กำหนดลมหายใจนี่แหละจนเป็นสมาธิอย่างกลาง ในเวลานั้นพระองค์ไม่ได้ท้อถอยกำหนดลมหายใจเข้าออกพร้อมด้วยสติสมาธิปัญญาจิตใจของพระองค์ก็เป็นสมาธิอย่างสูงสุดยังมีในหลักธรรมที่พระองค์ทรงตัดไว้ว่าคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ โทสมาธิอย่างต่ำสมาธิอย่างกลางสมาธิอย่างสูงสุดเมื่อถึงขั้นอปปนาสมาธิคือสมาธิไม่พลั้งเผลอททำได้นุกได้เจริญได้สงบได้ทุกเวลาไม่ลุ่มหลงเหมือนสมาธิขั้นต่ำเมื่อสมาธิสูงสุด ปรากฏการในน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้าแล้วเรียกว่าตั้งมั่นที่สุดเมื่อตั้งมั่นที่สุดแล้วก็เป็นปากทางเป็นต้นทางที่จะดำเนินไปสู่วิปัสสนากรรมฐาน โดยย่นย่อก็คือว่ารูปนามไม่เทีย่ยงกายใจคนเราตัวเราเนี่ยไม่เทีย่ยงของพระองค์ก็มันก็รูปกายมนุษย์เหมือนกันกันกบพวกเรามันไม่เทีย่ยงท่านกำหนดว่ามันไม่เทีย่ยงก็เห็นความไม่เทีย่ยงของรูปร่างกายตั้งแต่เกิดมามันล้วนจเจริญขึ้นมา เมื่อคนเราแก่ชะลาเราสรุดชุดโทมไปนั่นคือแสดงถึงรูปร่างกายมันไม่เที่ยงอย่างนี้ส่วนนามธรรมจิตนั้นก็เหมือนกันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันคิดอะไรต่อมีอะไรปรุงแต่งเลือกเก่อยเปืือยไปเอาแน่ไม่ได้ท่านก็มองเห็นว่าทั้งกายและจิต ก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนท่านก็ปล่อยวางลูกแจง้งเห็นจริงตามสภาพนั้นแหะไม่ไปยึดไปถือว่าเป็นลูกเป็นตัวของท่านแล้วสโลกนามกายใจนี่แหละมันเป็นกองทุกข์เมื่อจิตยังหลงยังยึดถืออยู่ทุกข์มันก็มีในจิตใจของคนทุกข์ทน แล้วโูกนามกายใจอันนี้้าแท้มันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นของไม่ใช่ของบุคคลผู้ใดท่านให้ชื่อว่าอนัตตาปัญญาในจิตใจของพระองค์ก็ดแจ้งประจักษ์ว่ามันไม่ใช่ตัวของพระองค์แม่เราท่านทั้งหลายก็มันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นเพียงมาอาศัยอยู่ ทีนี้ส่วนนั้นแล้วพระพุทธองค์ก็ปล่อยวางความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนความยึดว่าตัวเราของเราออกไปได้หมดเมื่อปล่อยวางได้เลิกละตัดขาดในจิตใจนั้นได้เด็ดขาดกิเลสความโกรดก็ดับลงไปในขณะนั้นกิเลสความโลภความอยากได้ก็ดับลงไปในเวลานั้นกิเลสความหลง ก็ดับลงไปในเวลานั้นจึงได้พระนามว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรล้ได้ด้วยพระองค์เองไม่มีครูบาอาจารย์ที่ไหนจะไปตรัสรู้นอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บำเพ็ญมาสีอสงไขยแสนมาหากับนี่อย่าง อย่างแรกหรืออย่างต่ำปัญญาธิกะอย่างกลางก็บำเพ็ญมาแปดอสงไขยแสนมหากะัะอย่างสูงสุดเรี่ยว่าสิบหกอสงไขยแสนมหากะัะจึงจะได้ความตรัสรูเป็นกระพุทเทเจ้าขึ้นมาจึงจะตัดละกีเลสราคะโทสะโมหะได้เด็ดขาดต้อมทางวาสนา เมื่อพระสัมมาสัมพุทธ,ธเจ้าของเราได้ตรัสรู้แล้วก็ทรงมีความเมตตากรุณามุกิตาอุบเบกขาแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่มีอินทร์บรารมีแก่กล้าพอจะสอนได้พระองค์ก็ตั้งพระไทยสอน แรกพระองค์ก็ระลึกถึงอาลาลดาบทุธกาดาบทคือสมัยพระองค์ไปภาวนาในเขาหิมาลัยมีอาจารย์ลูสีสององค์อาลาลดาบทุธกาดาบทพระองค์ระลึกถึงว่าเอาจะต้องไปโปรดอาจารย์ทั้งสององค์นั้นสะพอได้ความว่าได้ตายเสียก่อนแล้ว จึงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ือสีทั้งห้าที่ออกมาบวชตามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าของเหล่านั้นเสด็จออกมาบวชได้หกพรรษาจึงได้มาถึงขั้นตัดสูนั้นไปปอบปัญจวัคคีย์ฤาือสีทั้งห้าที่เมืองพาลานาสี สมัยนี้เขาเรียกว่าสารณนาสมัยก่อนว่าพาลานาสีเมืองพาลานาสีเป็นเมืองมีพระเจ้าแผ่นดินเมื่อไปถึงปัญจวคีลือีทางห้าพระองค์ก็ตรัสพระธรรมเทศนาที่ว่าปฐมเทศนา หรือว่าธรรมาจากกับประวัตนาจุพระองค์แสดงการมาสุขนันในกานุโยกอัตติลามัทฐานุโยกคือสอนว่าอย่าไปหลงไหลในความรักและความชัดจงทำใจของตนให้เป็นมัตฌิมาปฏิปทาจึงจะเข้าใจในทาง พ้ทนทุกข์ไปสู่นิพพานถ้าตราบใดปัญจวคีทั้งห้ายังหลงไหลยอยู่ในความรักและความชังกามาสุขันนิกานใโยกอัตรกรยามาถาอยู่โยกนี้ไม่เป็นทางพ้นทุกข์ได้ปัญจวคีลูสีทั้งห้าก็ได้ฟังพระองค์ตรัส แต่ก่อนพระองค์ไม่ได้ตัดอย่างนี้ถ้าจะได้สำเร็จได้ตรัสรู้แน่ก็ตั้งใจฟังเมื่อตั้งใจฟังแล้วพระองค์ก็อ้างเหตุการณ์ต่างๆนานาว่าเราได้รู้ได้เข้าใจแล้วเดี๋ยวนี้เราเป็นพระพุทธเ,ทเจ้าแล้วเจตใจของเราไม่ได้กำเลิบเสดสารเหมือนแต่ก่อนเมเจตใจอันแน่วแน่มัน่นคง พอพระองค์ตัดอยู่ในปัญจวัคคีทั้งห้านั้นหละก็มีอัญญาโกน,นัญญาได้สำเร็จเป็นพระโสดาปติผลเป็นพระอริยบุคคลในทางพุทธศาสนาในวันนั้นจึงชื่อว่ามีพระพุทธเจ้ามีพระพุทธนาพระธรรม พระธรรมคือคำสอนที่พระองค์ตัดพระอริยสงฆ์ก็อัญญากนัญญาเป็นหลักได้รู้ธรรมเห็นธรรมก่อนปัญจวคีสี่องค์หลังจากนั้นมาพระองค์ก็ตรัสอนัตตะละัคนาโสแสดงว่ารูปนามกายใจนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ควรยึดถือ ปัญจะวคะีรอสีทั้งห้าตั้งใจฟังด้วยดีพระองค์ก็ซักไสไล่เลียงจนให้เห็นแจ้งว่ามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ที่เรายึดมัน่นถือมั่นในรูปนามกายใจนี้ปัญจะวคะีรอสีทั้งห้าก็ตอบพระพุทธองค์ว่ามันไม่เที่ยงจริง เป็นทุกจริงไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใดพระเจ้าค่ะพระองค์ก็ย้ำหัวตะปูว่าควรหรือที่จะมายึดมาถือว่าเป็นเราเป็นของของเราทั้งอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดให้ท่านทั้งหลายจงปล่อยวางให้หมดสิ้น จึงได้ปล่อยวางตามที่พระองค์ตรัสปันจาวคีลือสีทั้งห้าก็ได้เป็นพระอรหรันาบบตาจินาศจบพรหมจรรย์พ้นจากกิเลสอาสวะต่างๆนานา,นา,นาหมดสิน้นเรียวว่าไว้ใจได้มีพระอรหันตาเกิดขึ้นในโลกปันจาวคีห้าองค์ พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเป็นหกองค์ในเวลานั้นพระพุทธเจ้านั้นเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ต้องฟังธรรมจากผู้ใดผู้หนึ่งพระองค์ภาวนาพิจารณาเอาจนได้เห็นแจ้งพระนิพพานด้วยตนเองส่วนปัญจวัคคีหรือสีทังห้าต้องฟัง ตามพระพุทธเจ้าอีกทีหนึง่งจึงได้สำเร็จเห็นแจ้งคระนิพพานพระนิพพานนั้นใครจะไปทำเอาเองไม่ได้ผู้จะทำเอาเองได้ต้องบำเพ็ญสีอสงไขยแสนมาหากรัอย่างต่ำจึงจะได้ตัด สาวกทั้งหลายบำเพ็นไม่ถึงขนาดนั้นจึงต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังแม่เราท่านทั้งหลายเกิดมาในยนุคนี้สมัยนี้ก็ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังอีกจะไปคิดเอาเองไม่ได้มันได้แค่ความคิดไปพูดเอาเองก็ได้แค่คำพูดไปเขียนเอาเองก็ได้แก่แค่ตัวหนังสือ ถ้าไม่ภาวนาไม่ทำตามที่พระองค์ทรงสอนแล้วไม่ได้สำเร็จมกผลจึงมีระเบียธบรรมเนียมว่าให้นั่งสมาธิภาวนาบ้างบริกรรมภาวนาบ้างหรือว่าในกรรมฐานสี่สิบประการ อย่างว่าพุทโธพุทโธเน่ก็อยในกรรมฐานสี่สิบข้อหรือลมหายใจเข้าออกอย่างเน่ก็อยในกรรมฐานสี่สิบข้อข้อใดข้อหนึ่งเอามาภาวนาให้จิตใจสงบระงับตั้งมัน่นแล้วจึงจะเข้าใจ ในทางโลกละกิเลสตัณหามานะคิฐิในจิตใจของตนให้หมดสิ้นไปได้จึงมีระเบียบร,ร,รมเนียมมาตั้งแต่ข้างกันโนนแหละนั่งสมาธิภาวานาก่อพระพุทธเจ้าของเรานั่งก่อนพวกเราทั้งหลายเดินจมกลมภาวานาพระองค์ก็เดินก่อนพวกเราทั้งหลาย เมื่อพระองค์เห็นช่องทางว่าไม่มีทางอื่นใดแล้วจะเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ได้เมโยที่การนั่งสมาธิภาวานาเดินจมกม้มยืนภาวานาเนี่แหละเป็นทางที่จะพ้นทุกภายในวัฏสงสารได้นอนนั้นอย่าไปหวังว่าจะได้มันได้แต่ความนอนหลับ ได้แค่ทานลือสีนอนหลับต้องนั่งภาวนาต้องเดินจงกลมต้องยืนภาวนาแล้วบางคนก็มักจามีอยู่ว่าถ้านั่งภาวนาแล้วมันมันหลับจะให้แก้ไขอย่างไรแก้ได้ถ้าตั้งใจแก้มันแก้ได้ ถ้ามันเกิดมีนั่งภาวนาขึ้นมามันมักจะหลับไม่ต้องนั่งยืนขึ้นภาวนาพุทโธในใจถ้ายืนอยู่มันจะหลับไม่ต้องยืนเดินเดินจมกลมกำหนดทางเส้นสั้นยาวหรือว่าในที่แคบๆก็กเดินอย่าไปเดินเร็วเดินหมุนให้ร่างกายเคลื่อนไหวไปมาเึกกพุทโธในใจ เอาจนจิตใจสงบระงับเลิกละความกลัวความโลภความหลงในใจได้ถ้ายังเลิกไม่ได้ละมาได้ก็ตั้งอกตั้งใจภาวนาเรื่อยไปบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาด้วยไปเอาชีวิตเป็นแดนสุดท้ายเมื่อยังไม่แตกไม่ดับไม่ตายเมื่อใดเราจะตั้งใจปฏิบัติบูชาอย่างนี้ จนหมดลมหายใจตั้งใจว่ายอย่างนั้นเมื่อตั้งใจประกอบกระทำอย่างนี้อยู่เสมอแล้วถ้าหากว่ายินมซีไม่บรารมียังไม่แก่ก็จะแก่ลอยไปถ้าบุญบรารมีของเราบำเพ็ญมาในอดีตชาติแก่พอสมควรชาตินี้ก็เล่งภาวนาเข้า อาจจะพ้นทุกภัยในวัฏสงสารไปถึงพณะมีานได้ถ้ามามัวลุ่มหลงมัวเมาอยู่ตามอำนาจกิเลสความโกรธโลภหลงนี่ก็จะมาเกิดมาตายวุ่นวายอยู่อย่างโลกธรรมดาสัตว์ทั้งหลายนี่แหละ เราทุกคนย่อมรู้ได้เข้าใจทีเดียวว่าขึ้นชื่อมนุษย์มีตาดีหูดีมีกายวาจาจิตด,ดีใจไม่ได้เป็นใบบาเสียจริตผิดมนุษย์ประการใดให้พากันตั้งอกตั้งใจภาวนาไม่ว่าอยู่ที่นี่อยู่ที่อื่นที่ไหนก็ตามโดยเฉพาะก่อนที่เราจะหลับจะนอนทุกทุกคืนนั่นแหละมีโอกาสอันดี ที่เราจะต้องไหวพระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนารวมจิตรวมใจของเราให้มีความสงบระงับเย็นสบายทุกๆคืนเสียก่อนจึงค่อยนอนถ้าจิตมันไม่สงบระงับก็มไม่ต้องนอนมันนั่งภาวนาเดินจมกลมเอาให้มันชนะมารกิเลสในใจนั้นให้ได้ ถ้าหากว่าเจ็ตขี่เศาเหงานอนจริงๆก็ให้ดูมีองค์หนึ่งในสมัยครั้งพุทธกาลเป็นลูกเศรษฐีมาบวชในศาสนาเป็นชายหนุ่มแข็งแรงกว่าจะลาพ่อแม่เศรษฐีมาบวชก็ยากเพราะว่าในพุทธศาสนานี้ บิดามารดาผู้ปกครองไม่อนุญาตพระพุทธเจ้าก็ไม่ยอมให้บวชต้องบิดามารดาอนุญาตก่อนแล้วจึงมาบวชในศาสนาพุทธได้ท่านก็มามองเห็นข้อเนี้ว่ากว่าจะมาบวชได้ก็ลำบากแล้วมานั่งภาวนาก็มาเหงาหลับเหงานอนเสียเราจะไม่นั่งเราจะโดนจมกลม ท่านก็กำหนดทางสั้นยาวปัดกว่าทําสะอาดดีเรียบร้อยก็ใช้อิริยาบถยืนเดินยืนแล้วก็เดินนึกภาวนาพุโทโธหรือบริกรรมที่ท่านเรียนมาจากอุปชาอาจารย์นั่นแหละนึกจเจริญอยู่เดินกลับไปกลับมานานจนกระทั่งว่า ใส่ลองเท่าก็ไม่ได้แล้วมันปวดหนักตีนขึ้นมาเอาเท้าเปล่าๆนัํนมานเดินในแผ่นดินกลับไปกลับมาจนกระทั่งนานเท่าไรไม่รู้แหละจนเท้านั้นแตกลวดไหลเดินไม่ได้ทําก็ไม่ถอยความเพียร ทีนี้ก็ทําอย่างไรคลานเอาเขา่าทั้งสองลงไปมือทั้งสองลงไปคลานไปเหมือนโคเหมือนกระบือนะคลานกลับไปกลับมาแต่ว่าใจของท่านก้นแน่วแน่อยู่ในสมาธิภาวนาไม่ให้มันคิดฟุ้งซ่านไปในที่ต่งตางๆแล้วการหลับไม่มีแล้วเพราะมันคานไปคานมาค่รรร่างกายมันเคลื่อนไหวอย,อยู่ ทีนี้ก็นานแสนนานก็ยังไม่ได้สำเร็จเขาก็แตกลวดไหลคานไม่ได้มือก็แตกลวดไหลคานไม่ได้ทีนี้ท่านก็ยังไม่ถอยความเพีนทำอย่างไรต่อไปท่านก็นอนขวางหนทางที่จงกรมนั่นกลิ้งเอาบัดกลิ้งไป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 ,ป,งไปจนสุดทางจงกรม แล้วก็กลิ้งกลับมาอีกอย่างนี้ตลอดไม่หยุดอีกตอนที่นอนนี่ไม่มีแตกที่ไหนละบันเพราะว่ามันไม่ไปมันเสมอกันน้ำหนักมันไปไม่ไปอยู่ที่เท่าไม่ไปอยู่ที่เขาไม่อยู่ที่มือมันเป็นมันเท่ากันหมด ลยกลิ้งภาวนาพุทโธอยู่นั่นแหละตามบริกรรมของท่านจนได้สำเร็จเป็นพระอรหันตาที่นาศจบสมจัรย์ในทางจงกลมนั้นเนธา,ากว่าผู้ใดที่เศ้าเหงานอนแล้วก็ต้องเอาแบบนี้ใส่บ้างมันไม่ตายหรอกพระองค์นั้นทำไมท่านไม่ตายเราจะทำอย่งนี้มันตาย กิเลสมันโกหกอย่าไปเชื่อเอาให้มันจริงลองไปสักทีแล้วจะเห็นแจ้งในจิตใจของตนพระแต่ก่อนท่านไม่ท้อถอยท่านทำจริงเอาชีวิตแลกเอาไม่ว่าพระพุทธเจา้าพระอริยเจา้าอุบาสกอุบาสิกาในสมัยนะั้น ท่านภาวนาอยู่ในบ้านในเดือนเป็นเท่าพยามหากษัตริย์อย่างว่าพุทธบิดาพอ่อพระพุทธจ้าท่านก็ภาวนาอยู่หอปราศาสราสมมนทียนท่านได้สำเร็จเป็นพระโสดาสกิพากาอนาคาบันสุดท้ายก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันตาจินาบในหอปราศาสราสมมนทียน นั่นคือว่าน้ำพระทัยใจของสาวกในขัง้งพุทธการนั่นท่านเฒ่าจริงเจิตใจท่านเรียกว่าเป็นใจเพชรเป็นแก้วมณีโชคเป็นจิตใจอันแน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหลเหตุนั้นเราท่านทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาฟังธรรม เมื่อเลิกจากการฟังคำแลวกให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาอย่าไปมัวเห็นแก่หลับแกนอนรวมจิตรวมใจของเราให้สงบระงับจนถึงขั้นตัดละกีเลธความโกรธโลกหลงในใจของเราให้หมดสิ้นไปเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอน อย่างนี้จึงชื่อว่าเป็นสาวโกสาวกของพระพุทธเจ้าดังสแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาลแลนิสัพีติโยวิวัตชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภว,วะอภิวาธนาสีฤสนิจังวุทธาปจายโนจตาโรธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภาลัง